ค่ะ แม่แซบยังมีออกเด้อยังมีคลอดอยู่ ข้าปันอยู่นี่ดอกจักยามรู้จักละอ้อ กินข้าวน้ำยาตึงแต่ยังมื้อเช้า กับปู แกงเห็ดเพิ่งขม แซ่บมื้อนอนน้ำยายมื้อนี้กับน้าเล็ก ไปใส่สายพอโอ้เดี๋ยวก็สายพ่อเสียบไปเราพากไปหา กับปิ้งไก่ ฝนตกเช้ายังครึมคือเก่าอยู่ มืดฝนตกห่ำสงกรานต์ ลูกกำลังเอาเนื้อไปลงหม้ออะไรเงี้ย ยายปันก็นั่งเฝ้า นี่คันน้องเสียบออกมาจะเห็นเลขไทยคือเบิ่ง กำลังทาอยู่ หาทางออกมีเห็นบ่ เจ็บอยู่แต่เมื่อวานเมื่อก่อนพุ่น เห็ดผึ้งกับตำแจ่ว กับปิ้งไก่แนวแซ่บ นี่โรตี มีผู้ไปแง่กำลังเอาเนื้อลงหม้อ เฮ็ดต้มเนื้อไปตลาดอีก อันนี้ซิมแกงเห็ดเนี่ยกัน แกงเห็ดขมฮ้อนๆครับ กาพอแซ่บก่อน จ้าแฟนคลับกินข้าวเช้านำกัน เมื่อคืนฝนตกแฮงไข่ตัวยังมื้อเช้ามันเย็น ข้าวแซ่บมาแล้ว ใช่
เรื่องของเขาครับแต่ครับ
เนื้อคนสั่น
เป็นข้าวอีกแค่มากไปหาหมอวินาทีเลย
นั่นอ๋อเอ้ย จับ
ตรวจขึ้นก็ไปโรงพยาบาลนะครับ
เดี๋ยวเจ็บอยู่หั่นนั่นอ๋อ น้องแซ่บขี้มึนคือแซ่บบ่ หาทางออกไม่เห็น แกงเห็ดขมไม่ปูก็ยังไม่มา เอาเนื้อลงหม้อ ยังมาเกิดยังเป็น
นะครับ ปิ้งไก่บ้านตอนเช้า
นี่ มืดฝน ฝนตกห่ำค่ะ คืนสงกรานต์
ทานให้เรามันเบิ่งสงกรานต์
ได้แล้ว ถ่ายมืดฝน นี่มีแซ่บน้อย เงียบเลยเด้อ ขึ้นฮอดแซ่บ ไปกินน้ำยาย เมื่อคืนก็ยายได้นอน ไม่ได้นอน
ต้องออกไปโรงพยาบาลตลอดเวลา ได้เลยเอาแซ่บไปเบิ่งก่อน ปิ้งไก่บ้านสิได้ตึงครับ
ไก่บ้านบ่
ปิ้งแห้งนัว ไก่วิเชียรกับไก่วิเชียรกับไก่ยายตึง
เหนื่อย ไม่กินหรอก
เอาเลย เอาเลย
กินก่อนเถอะ
กินให้สุดคม
ก้อยเนาะ มีส่วนผสม
ไม่ต้มไว้เนาะ
นี่เนาะ กินมาอีกนะ มันขมไม่ใหญ่
ผมมีน้ำตาลกินได้ไหนก็กิน งาเพิ่นมาอยู่ลูกไผ่เพิ่นกินเผ็ด
เอา
เมื่อปิ้งไก่มาให้
กินหลายๆจะมีแฮงเบ่ง อืม มันแม่เกิดเลย มันนี่เหรอคะ
นี่ของก้อน
แม่เป็นมาจากไหน
แซ่บว่าเรากินข้าว
เจ็บอยู่แม่
กินได้กินได้เยอะเลย
อืม
จังบ่เมื่อยบ่ล้า
อืม
มันปิ้งเนี่ย
คือว่ากินข้าวกัน
ปิ้งมันอย่างแม่ดิ ต้มหม้อต้มหยังว่ามันบ่ต้มว่า
มันจะเป็นอะไรกัน มันเป็นอย่างเป็นอะไรกัน
มันอย่างแม่ตีมันเป็นเดาดากันมา
นอนเลยบ่ต่อเลยบ่
มากับพี่หมอน แม่ถือก้อนเลยมันมาลบนี่ มาเถอะก็มาเถอะอีหยังอยู่ว่า พี่หมอนก้อนนี่เองมันเมื่อย
ไปปัดปิดกระเทย
คิดว่าจะใส่คนอันมันบ่เก็บท้องอยู่ดีมีแง่งมันเหมือน พอเขา อายุ10 กว่าปีแล้ว มันบ่เปียมันตายนี่จ้ะ
เอาไก่แล้วบ่แม่
ตายแล้ว
มันเป็นยัง
มันก็สิรถเที่ยวมันก็มันเที่ยวนี่ มันยางบ่ได้เลยขาข้างหลัง
ตัวพ่อบ่เห็นเนาะ
อืม
แง่ขายนะ จะดี
ลากไปลากเอวไปยางบ่ได้เลยทีนี้เพิ่นก็สิหลีกหนีรถมาทัน
รถแรงแห้งเนาะ
กูมีรถ
เงียแตกเงียแตกอยู่2-3 มื้อมันก็ตาย
ปั้นแล้วแล่นออกไปทางรู้
อืม ไม่ให้บ่
ปั้นถึง
ว่าเอิ้นมาเอิ้นมาบ่มา บ่เดียวเขาแม่ถือกาบกล้วยไปแล้วนี่แล่นฮอดเฮียนไว้อยู่นี่
ไอ้ปั้นจุดห้าอย่างเงี้ยเลย
จับว่ามึงบ่เหลือ ตั้งที เกี่ยวไป
เป็นเนาะ
ยำเขาเลยเหนียว ดูแล้ว ไม่เจอถุงมัน ไกลไปเนาะ
เขาอิ่มแล้วก็ไปหาแซ่บ ไม่ได้กากันน้ำหมดแล้วเนี่ย พอแซ่บเมื่อจ้ะตอนเขาอิ่มแล้วมาหาแซ่บ พอแซ่บพาแซ่บลิ้นสงกรานต์ กันแม่แซ่บไม่เจ็บท้องก่อน